เริ่มมาโดนเลย ก็กราบสวัสดีผู้เกย์ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ gay apocalypse oh shit ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคครับเรามาอยู่ในซีรีส์ gay apocalypse นะครับ นี่คือดินแดนเกย์ ผมเปิด keep inventory โอเคครับแต่ผมลืมเปิดพิกัดไม่เป็นไร จะตายกี่รอบก็ได้ ตามใจ เปิด shader ไว้ด้วย ถ้าอยากหาวิธีโหลดนะครับ ผมไม่บอกนะครับ ไปหาเอาเอง และแน่นอนว่าตอนนี้ผมกำลังโดนเหล่าเกย์ไล่ครับณ เวลานี้เราจะต้องโอ้โห มันจะเยอะไปไหน อย่างน้อยแบบนี้ยังดีหน่อยครับ ยังมีต้นไม้เยอะ โอ้นึกว่าอะไรปลาหมึกย่าง ตอนนี้ ต้นไม้อยากได้สักต้น ต้นสองต้นก็ยังดี โลก gay apocalypse ครับ ไม่ค่อยมีอะไรต่างจากโลกปกติครับก็แค่ มันจะมีหมู่บ้านร้างนะ ไม่มีหมู่บ้านปกติเลย แล้วก็พวก pillager เป็นพันธมิตรเรา แล้วก็จะมีซอมบี้ pillager แต่ตอนนี้เราต้องรีบตัดต้นไม้ทำลายป่าแล้ว บอกไว้ก่อนนะครับว่าซีรีส์อันเก่าได้หายไปหมดแล้ว นี่ เอาอีกแล้ว นั่นไงมันมาแล้ว ไอตัวเดินสีขาวผมจะขอเรียกมันว่าไลแคนกันแล้วกัน ผมไม่ได้เรียกตาม Resident Evil นั้น อะไรครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ แต่หมอกหนาเหลือเกิน หมอกหนาเป็นเพราะ shader นะ หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นเพราะ shader เพื่อความท้าทายอ้างไว้ก่อน อ้างไว้ก่อนดีที่สุด เอาว่าไงพึ่ง ไม่ใช่ว่ะ แถวนี้ โอ้โห นั่นไงเกย์ พวกเกย์ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื้อตื้อ ตื้อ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  มันปีนบล็อกขึ้นนั่นไงพวกเกย์ยืนอยู่ตรงนั้น lag เหลือเกินใส่ shader นี่ lag โอ้โห โอ้โห แย่กว่าเดิมอีก ต้องไปอยู่ที่ภูเขาที่ภูเขา ตรงนั้นปลอดภัยครับ ตรงนั้นปลอดภัยเชื่อผม แต่ถ้าเราตายขึ้นมาเราก็ต้องเกิดใหม่อยู่ดีไหม ใช่ครับ เดินมาโคตรไกล อะไรวะน่ะ นรก มันคือนรก นรกชัดๆวิ่ง วิ่งให้ไกลที่สุด อย่าให้พวกมันตามมาได้ เฮ้ย โอเค ทำตรงนี้ ทีท่าแล้วน่าจะดูปลอดภัย มั้ง ผมไม่รู้ว่ามันมีสัตว์เกิด สัตว์จรอยู่นะ แต่ที่รู้ตรงนี้เราฆ่าตัวตายเลย มันไม่รู้ตำแหน่งใช่ไหมมัน ไม่ได้ใช้ wallhack เนาะ โอเค ต้องรีบ คือตอนนี้เราต้องหาอุปกรณ์ให้ไวที่สุดเลยนะ
ถ้าเกิดตาของคุณมองไม่เห็น ผมจะเพิ่มแสงให้ละกันสำหรับคนตาบอด
หาช่วงต้นเกม เพราะตอนนี้ keep inventory ไว้ ถ้าไม่ keep inventory เกิดอะไรขึ้นวะ คือตอนนี้เสียงเพลงดังมากครับ ถ้าเสียงเพลงดังก็ ขออภัย เพื่อความปลอดภัยของคลิปนี้ครับ เราจะไม่พูดเสียงดังครับ เพื่อความปลอดภัยของหูท่าน และเพลงเสียงโคตรจะดัง ไม่รู้ว่าจะดังไปไหนแล้ว เมื่อไหร่
ไงแต่เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันโง่เกินไปที่จะได้รับเสียงให้มันดังๆเลยก็ดี
คนดูผมครับ คุณอย่ายุ่ง โอ้ย ตอนนี้คือ อุปกรณ์โคตรขาดแคลน gravel มาทำไมไม่อยากได้ มืด ผมติด ด้านบนมีถ่าน โอ้โห ถ่านผมกับ แฟนคลับพี่บี้ครับ แฟนคลับพี่บี้เต็มไปหมดเลยครับ ขุดก่อน ไม่ครับของเลยครับ อินดี้ นั่นไงแฟนคลับพี่บี้อยากมาอยากมา โอ้มาเยอะ มันมาเยอะ อย่า อย่า โดนเฟโร่ เฟโร่มัน ชื่อเดียวกับใน State of Decay เลยนี่หว่า ช่างเลยครับ ไปละ ด้านบนปลอดภัย คติประจำใจคือด้านบนปลอดภัย ด้านล่างปลอดภัยอ่ะฮะ สรุปอะไรปลอดภัย แต่ทำไมเจอแต่ผู้อยากเจอแกะ ข้าพเจ้าอยากเจอไม่ใช่พวกนี้ ไม่เป็นไรรอมันมา รอมันมา ไม่ใช่ครับ บ้านที่ปลอดภัยที่สุด คือบ้านที่มีต้นไม้ gravel gravel ขึ้นมาไม่ได้หรอก ขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม พวกโง่พวกโง่พวกขี้กาก โอเคครับ ถ้าเราเป็นวานอนเดี๋ยวต้องเฮ้ยขึ้นมาทำไมมันมาได้ยังไงมันมาได้อย่างไร ลงไปเลยนะอย่าขึ้นมานะเด็กดี เด็กดีอย่าขึ้นมาถึงพวกเองจะไม่ใช่เด็กก็ตาม บอกอย่าขึ้นมาไง โอ้โหตก แย่แล้วโอ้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  my god มันจะอยู่แบบชีวิตดีๆได้ไหมเนี่ย ตั้งแต่ลองเล่น mod God of War แล้วไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่คันแต่เจอญาติพี่บีอีกแล้ว ไม่ใช่พี่บีครับ เราตั้งชื่อซีรีส์นะว่า gay apocalypse ต้องรีบแล้ว นะทำนี่แหละ โอ้ เหมาะกับการทำบ้านจริงๆอย่า มันตามมาไม่ทันหรอก อย่า โคตรสวยวัดตับ ซอมบี้เหมืองไอ้เกเหมือง มันมี pickaxe ครับนั่นแหละข้อดี โอ้อย่าตามผมมาเลยเลือดผมเหลือแค่นี้ ไว้ชีวิตผมด้วย ผมน่าจะเอาที่ขุดเหล็กไม่ที่ขุดหินมา ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา โอเคมัน พวกเกย์พวกนั้นไม่น่าจะตามมาง่ายๆ ถ้ามันจะตามลงมาก็ต้อง โอเคไม่ง่ายขนาดนั้นไม่ง่าย มานี่มานี่ แล้วก็เร็ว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 เข้าเร็วเข้าเร็วเข้า ตัดต้นไม้ทำลายป่า ไม่ถือว่าทำลายป่าครับ โอ้ ไปเลยไอ้โง่อย่าตามมาอีก โอ้โห โอ้โห my god แต่เกเหมือง โอ้โห มันนรกชัดๆถ้าตกลงไปจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าตกลงไป โดนซอมบี้ไมเนอร์ฆ่าโดนเกย์ไมเนอร์ฆ่า ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้ว Holy fucking shit, it's a dinosaur. Jesus Christ, what the fuck? Holy fucking shit. แม่ โชว์คอนดิเนต จะทำให้เกมนี้ง่ายขึ้นนิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆครับ รู้สึกต้องสร้างบ้านละ ต้องหา ทำเล ที่ตั้งที่เป็นที่ตั้งจริงๆจะเอา ต้องตัดไม้ครับ ก่อนที่มันจะค่ำ มันมีคืนฟูลมูนครับและมัน ตัวซอมบี้เฮ้ยฆ่าอยู่ฆ่าอยู่ เฮ้ย ไม่ drop อะไรด้วย โอ้พวกตัวขยะพวกขยะไม่ drop อะไรเลยหรือเปล่า รู้สึกแหลกมากครับตอนนี้ drop เนื้องูรู้สึกมีตัวอะไรเข้ามาหลังนั่นไงว่าแล้ว มันนี่ มีสลามด้วย แอนิเมชันสวยๆอยู่นั่นแหละ ได้อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ตัดไม้ เราไม่สน สนก็ได้แต่ที่รู้เราไม่อยากอยู่ที่นี่ อย่าจะทนตัดต้นไม้ วุบ มืออยู่เฉยๆเป็นไหม อะ ชื่ออะไรนะลืม ชื่อจริงๆของมัน แต่เราตั้งว่าอะไรแค่นั้นอันนั้นจำง่ายอยู่ แต่ที่รู้คือ มันเป็น วันที่สดใสแบบนรก นรกบนดิน เฮ้ย ต้องหาทำเลตรงนี้ไหม ตรงนี้เลย ตรงนี้นี่แหละ กดค้างเลย บอกเลยว่านรกบนดินของแท้ที่นี่นี่แหละ ไม่ต้องมาไปไกลๆ ประมาณนี้เริ่มเย็นแล้วสินะ ขออนุญาตสร้างพื้น โอ้โห นี่แค่แป๊บเดียวเนี่ย อุตส่าห์ทำพื้นแป๊บเดียว กับบันไดอีกนิดหน่อย นรกของจริงกำลังมาครับ วางไม่ได้ ลงไปนี่ นั่น เป็น add-on ที่แย่มากครับ มันทำให้ชีวิตผมยากลำบากขึ้น บ้านที่นี่แหละปลอดภัยที่สุด มันจะปลูกต้นไม้อยู่ตรงนี้ มันจะขึ้นมาไม่ได้ ตรงนี้ จะเป็นประตู ประตูทางเข้าของมนุษย์เท่านั้นครับ เพราะเราจะเอาไอ้นั่นมา มันเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน สิ่งนี้ครับ ประตูเกตเวย์ และไม้ก็หมด ถ้าไม้หมดหมายความว่าไง หมายความเราต้องลงไปไฟกับพวกนั้นครับ โอ้โห แกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้เหรอ ฉันมีมีด แน่จริงก็เข้ามาดิวะ จ้า โอ้ย เสียบ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ มันจะไม่จบในวันนี้ เกมบ้านี่ ยังจะตามมาอีกนะ ไหนใครจะตามมาอีก ไม่มี เกย์พอคลิป และพวกนี้ก็เตรียมรอคิวจังเลย ของ drop ก็โคตรไม่มีประโยชน์ และยังจะมาเยอะอีก ลุมทั้งหน้าลุมทั้งหลังน่ารำคาญ อย่า กินเนื้อเน่าจนตลอดชีวิตเลยเหรอ ของโคตรไร้ประโยชน์ของพวกนี้มา ลุกมาแล้ว ฟูมูลนะฮะวันนี้ ถึงมอนเยอะจัง โอ้ โอ้ใช่เลยใช่แน่ ไม่หรอกครับตอนคืนมันโคตร โอ้ my goodness นรกบนดิน คนที่นี่แหละ add-on นี้ อย่าหาโหลด นี่คือคำเตือน จากผู้ใช้จริง จะขึ้นมาที่ฐานทัพเราไม่ได้ แหลกมากครับ ที่นี่จะเป็นฐานทัพที่เดียว นี่เหลือมนุษย์เอาตัวรอดอยู่ที่นี่ มันคงจะออกหรือเข้าไม่ได้ใช่ไหม โห Holy shit นรกบนดิน นี่มันอะไรกัน มันคืออะไรกัน นี่ฉันเจอกับอะไรกันนี่ นรกบนดินงั้นหรือ ช่างน่าหวาดกลัวซะเหลือเกิน นะ ก็ กล่าวแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ add-on นรกบนดิน มี part เดียวครับ ไม่อยากเล่นต่อครับ เล่นยากมาก พวกบ้านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ แต่ถ้าอยากให้มีต่อก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe แต่ถ้าไม่อยากมีต่อก็ไม่ต้องกดอะไรครับ ลาก่อน